สวัสดีครับน้องๆวันนี้นะครับพี่กำลังอยู่ที่กรูเม่นะครับกำลังหาซื้อขนม เพราะว่าพรุ่งนี้จะไปเที่ยวนะครับ มีขนมมากมายเลย อันนี้มีเปียโกะด้วยน่ารักจัง ฮะ เฮ้ย มันคือ ขนมกระดาษ ราคา สี่สิบห้า บาท โอ้ my god เมื่อก่อนเคยกินซองละร้อยห้าสิบ ตอนนี้เหลือ สี่สิบห้า บาท นะฮะใคร ที่ยังไม่ได้ทานตอนนั้น มาซื้อตอนนี้ได้เลย สี่สิบห้า บาทในกูเม่ ถ้ากูเม่มีก็วิลล่าน่าจะมีนะครับ สี่สิบห้า บาท มีอะไรอีก มีอะไรอีกน่าสนใจ อันนี้ อันนี้ เคยกินร้อยยี่สิบบาท อันนี้ สี่สิบเก้า บาท โอ้ my god โอ้ my god แต่คือช็อกสุดคืออันเนี้ย สี่สิบห้า บาท โอ้ my god ไป ไปดูอย่างอื่นต่อ นี่นี่นี่อ๋อ แต่อันเนี้ย อันเนี้ยเคยตกใจกันไปแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม ไข่คินเดอร์ จากที่เราเคยกินกันฟองละร้อยยี่สิบ ตอนนี้มันเหลือแค่ฟองละสามสิบบาท แต่ว่าตุ๊กตามันจะไม่ใช่ตุ๊กตาที่เป็นแบบพวกเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนที่เราเคยกินนะครับ แต่ว่าจะเป็นแบบของเล่นเด็กผู้หญิงของเล่นเด็กผู้ชายนะ แล้วมีอะไรอีก มีอะไรอีก อันนี้ อันนี้ในเซเว่นก็มีนะ คิทแคทชาเขียว สามสิบห้า บาท อันนี้ตอนนี้มีมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับ ก็จะตกแค่ชิ้นละสิบบาท ถูกมาก นะ แต่เมื่อกี้ยังตกใจกับ ขนมกระดาษ สี่สิบห้า บาท แล้วเจอกันน้องๆ บ๊ายบาย subscribe ให้ด้วยนะฮะ ครบ ห้าหมื่น sub แจกอะไรนะพี่โก มีกิจกรรมใช่ไหมอ่า ครบ ห้าหมื่น subscribe นะฮะ พี่ไบร์ทมีกิจกรรมแจกของอีกแล้ว ยังไงอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์คลิปให้ไบร์ทด้วย วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย